เจอปัญหาก็ต้องแก้เองขอบคุณยาบำรุงร่างกายเกรกคูครับป้ายบอกยกที่3คุณป๋อง
ยกที่3นะครับโอ้ยแข้งขวาหลุดครับเพชรเอกขวานี่ติด พยายามก้มไต่ต่อยครับเหนือธรณีครับ เดินเข้าหานะครับแข้งซ้ายซ้ายนำไปก่อน ซ้ายเจอขวาครับแข้งขวาครั้งแรกติดครั้งที่2วืดครับเจอศอกซ้ายกระแทกเข้ามา
มีศอกมาแจมแล้วครับเหนือธรณีวางซ้ายวงในตีเลยครับเพชรเอก โอ้ฮะวงในยังโอ้โหดอกนี้สวยครับหักเหลี่ยมโอ้โหบิดเป็นเกลียวกระชากเสียบเติมเข้าไปได้หนึ่งที
เมื่อสักครู่ของเพชรเอกเกียรติจำรูนครับพยายามแทงจิกไปที่หน้าขาครับ ตีขวาครับเจอเหลี่ยมอีกแล้วนะครับเนี่ยครับ เริ่มปวดหัวแล้วนะครับเหนือธรณีครับเจอจอมฝีมืออย่างเพชรเอกรุ่นครับหลังจากที่ทำได้ดีใน
รูปที่
2-3 จังหวะแรกครับมาล่างปุ๊บพยายามจะขึ้นบนไม่ได้เอาเจอซ้ายตรงครับ ตีเข่าซ้ายเบาๆครับเหนือธรณี ก็ยังไม่มีลูกเน้นให้เห็นนะครับเหนือธรณีตอนนี้ครับ แล้วครับคล้องได้ไหมโอ้ยัดขวาครับ เพชรเอกตีเข่าซ้ายมาครับ กดแขนครับกดแขนแล้วตีเข่าขวาของเหนือธรณี
ได้เปรียบช่วงชกครับลอยกว่าเล็กน้อยครับเหนือเสียบเข้าไปนี่ฮะตีคืน มีศอกครับ มีช่องไม่ได้ครับอันตราย เหนือธรณีนั้นทับวางเลยครับฟันเลยครับจังหวะศอก ดังเสียบ
แกไล่แขนดีมากครับเหนือธรณีครับ แล้วก็ลูกขวาครับตีเข่าขวาครับเจอเข่าซ้ายของเพชรเอกครับขวาไปทีบอีกทีหนึ่ง ขยับตีขวาครับ เอาละครับเพชรเอกพยายามจะคล้องนะครับพยายามจะคล้องไม่ยอมให้เหนือธรณีขึ้นคอเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจังหวะตียังไม่ได้ครับกรรมการแยกมา
เกมเปิดแล้วยกนี้วัดกันแล้วครับวัดกันที่กำลัง
ถือว่าเปิด
วัดกันที่ท่าทรหดมาแล้วครับ มีดคนละเล่มขวานคนละด้ามกระชากเหลี่ยมมาลูกนี้ครับ ลูกจบของทางด้านเพชรเอกก็ยังทำได้ดีเตะเข้าไปวงในอีกครับ เหลือกระชากเหลี่ยมอีกหรือเปล่ากระชากเหลี่ยมนี่ต้องใช้แรงนะคุณหวัง กำจันปิดเหลี่ยมจังหวะโอ้โห
เข่าบินเลยฮะ
เอาแล้วครับมัดครึ่งแข้งครึ่งเข่า ยกที่4ครับ ต้องทำผลงานต่อครับยกที่4เหนือธรณีกางเกงสีแดงเพชรเอกกางเกงสีน้ำเงินโต้กลับอย่างไวแข้งขวา มาเปิดเกมไวแล้วครับเพชรเอก สารวัตรจำรูนสั่งลุยสั่งแรกสั่งประชิดสู้ทุกโต้ทุกดอก สู้ทุกรูปแบบกระชากเหลี่ยมโอ้ดอกนี้
นี่ครับเป็นจุดที่เพชรเอกต้องใช้ ความเฉียบขาดของเขาตรงนี้ครับนำมาช่วยครับเนี่ยครับคือเหลี่ยมดีก็ต้องทำให้เห็นบ่อยๆครับแล้วก็ต้องมีอาวุธช้อนด้วยขยับเข้าไปครับแข้งขวา เปิดต้นน้ำมาดีมาก
เสียเหลี่ยมเสียทรงบ่อยไม่ดีนะครับลูกเหนือธรณี ยืนขาต้องให้ดีนะ ขาผิดหลักผิดทรงดีเหลี่ยมช่วยครับเกม
ชักจะมีอาการเกร็งๆเหมือนกันครับเอาตีเข่าซ้ายครับยัดขวามาครับเจอขวาโต้จากเพชร ครับขยับ แหมตีไม่ได้ก็ป้องกันไว้ก่อนครับเจอขวามาซ้ายโต้ครับเพชรเอก
พยายามเปิดเกมครับ วงในก็มีเหลี่ยมตัวมาช่วยครับเขาเรียกว่าสินนะครับ
แยกมาครับเดินเข้าหาต่อครับแทงซ้ายดีครับเพชรเอกครับเจอขวาโต้แล้วไม่ไปครับไม่ไปแต่ยังมีแข้งครับเพชรเอกครับขวางเอาไว้ครับเหนือธรณีขวางได้แต่ตีได้ไหมตีไม่ได้นะฮะ ครับโดนยัดขวาจากเพชรเอกครับ
ทยาครับ โอ้โหบีบหัวใจกองเชียร์ครับ ได้เหลี่ยมได้ทรงครับ ล้มแต่ละยกของทางด้านเหนือธรณีเจอเหลี่ยมของเพชรเอกลูกนี้จะมีเหลี่ยมให้เห็นไหม เปิดเกมเดินครับป้าเข้าไปครับเตะขวา ดูฮะเหลี่ยมจังหวะจับได้นี่เข้าร่องเหลี่ยมแกปิดทันทีครับ วงใน วงในครับ แม่ฟันศอกครับ ฟันศอกสาบศอกคืนครับเอาดี
มันจะไปยากอะไรครับแม่ได้ศอกมาคืนด้วยศอกครับ
มีดิ
ก่อนน้องให้พี่มาพี่ต้องจ่ายคืนกระชากอุ้ยกระชากแต่ว่าเจอเข่าขวาของเหนือธรณีครับขวางเอาไว้ครับเหนือธรณีพยายามจะเอานวมปิดจมูกนะครับให้เพชรเอกนะหา
อะไรแขนตีครับตีแล้วคาตีแล้วเหน็บเอาไว้ครับ
แล้วก็
เอาแล้วครับ เกมอย่างนี้จะเป็นของใครครับพอแล้วครับเพชรเอกก็พอ พี่เลี้ยงบอกพอแล้วครับสตาร์ทออกมาเดินเร่งเกมขึ้นมา ในขณะที่เหนือธรณีเองก็เหนือธรณีลูกวิทยามุมแดงครับจากกาฬสินธุ์น้ำเงินจากสระบุรีครับเพชรเอกเกียรติจำรูน
ไม่เข้าครับคุณ
ศิลปะความสวยงามหรือว่าพละกำลัง กิจจาดวงดาวพารัมครับ
ไปน้ำเงินเลยนะครับเนี่ยครับเพชรเอกเกจำรูนครับ วันนี้ทั้งได้เหลี่ยมแล้วก็ลูกขยัน